คือเขมรมันไม่มีระเบียบวินัย คือมันเป็นทหารบ้านทหารป่า พวกนี้มันจะไม่ค่อยได้รับการฝึกหรอกครับ คือบรรจุให้เป็นทหารนะ มันก็จะมีแจกปืนแจกลูกปืนแจกอะไรให้ แล้วก็พาลูกพาครอบครัวไปอยู่ตามป่าครับ ไปทำไร่ไถนา ไปถางพงถางป่า ปลูกอ้อยปลูกมันปลูกหอมกระเทียมปลูกกินอยู่ตามแนวชายแดนน่ะ พวกนี้จะไม่ค่อยได้รับการฝึก พวกนี้จะไม่มีระเบียบวินัย เวลามันจะขนย้ายทีก็เอาลูกเมียไปด้วย เมียก็ออกลูกอยู่ในเบิร์มนั่นเนี่ย เขาทำแบบนี้มานานแล้วตั้ง 40-50 ปีแล้ว คือเขาไปไหนเขาจะขนลูกเมียไปอยู่ด้วย อยู่ในฐานนั้นเนี่ย ไม่เหมือนทหารไทย ทหารไทยจะไม่เอาครอบครัวไปอยู่ด้วยนะ ทหารไทยไม่มี ทหารไทยไม่มีหรอกว่าจะเอาครอบครัวเวลาไปรบเนี่ย จะเอาครอบครัวไปอยู่ด้วย แต่เขมรต่างกันกับเรา มันเป็นประเพณีของเขมรมาตั้งนานแล้ว เขาจะเอาลูกเอาเมียเอาครอบครัวเขาไปอยู่งั้นนะ อันนี้ผมเห็นมากับตา แล้วก็ผมสัมผัสมาด้วยตาตนเอง คือไปอยู่ไหน อย่างไปตั้งหมู่บ้านเนี่ย เป็นหมู่บ้านทหารเลย จะมีทั้งเด็กเล็กเด็กแดงลูกผู้หญิงเต็มในนั้น แล้วก็มีทหาร แล้วปืนเขาก็จะวางไว้ทั่วสมัยก่อนนะ เขมรแดงจะวางไว้ตามใต้ถุนบ้านมั่ง วางไว้ตามโคนต้นไม้มั่ง วางไว้ มันวางไว้ทั่ว เวลามีปะทะกันมันก็ล้มลงตรงไหนก็ถือปืนยิงได้เลย ปะทะกันสมัยก่อน แล้วลูกเมียก็จะเอาไปด้วย ตายก็ตายอยู่ในนั้นครับ เหยียบกับระเบิดก็ขาดก็อยู่ในนั้นเนี่ยครับ นั่นน่ะ เขาจะเอาลูกเมียไปด้วย นี่เนี่ยจะต่างกับทหารไทยเลยว่าเวลามีการลุกรบกันเนี่ย เขาจะห่วงลูกเมียเขาด้วย ส่วนหนึ่งนะ จิตใจเขาพะว้าพะวงคือห่วงลูกด้วย ห่วงเมียด้วย แต่ทหารไทยเราไม่ห่วงอะไรเลย และจิตใจเราพูดง่ายว่า อย่างสมมติว่า 100% เนี่ย จิตใจทหารเรา 100% ของเขาอยู่ประมาณสัก 60% ต่างกันมากเลย